มาแล้วครับพี่น้อง 14 ยูโรงานเบาๆ แต่ได้เงินอย่างงามเลยจ้า ได้มาอีกแล้วครับพี่น้อง 12 ยูโร ได้มาอีกแล้วครับพี่น้อง 10 ยูโรครับท่าน ได้มาอีกแล้วครับพี่น้องแค่ แก้วอย่างเดียววารุตาวันนี้ก็รวยแล้วจ้ารวยแล้วจ้า สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตากับแฟนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปเก็บขวดกันที่งานคอนเสิร์ต งานคอนเสิร์ตเขาเริ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้ววันนี้ฝนก็ตกด้วยค่ะ เราไม่รู้เลยนะคะว่า เหตุการณ์ข้างหน้าเราจะได้ขวดได้กระป๋องหรือไม่ได้กลับบ้านอย่างไรก็มาช่วยลุ้นให้เราได้นำเงินกลับบ้านกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเอาถุงมาช่วยเราเก็บด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เมื่อพร้อมกันแล้วก็ลุยกันเลย ว้าว วารุตามาถึงแล้วค่ะ ขวดเต็มเลยครับพี่น้อง โอ้โห แล้วเราจะหาที่จอดรถได้มุมไหนกันเนี่ย โอ้ยวัยรุ่นเต็ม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 เลยค่ะ โอ้ยที่จอดรถก็เต็มขอเป็นที่ใกล้ๆหน่อยให้วารุตาหน่อยได้ไหมคะ โอ้ยวัยรุ่นเต็มเลยค่ะ ว้าว มีคนเก็บมา โอ้ยเต็ม โอ้ยคุยวารุตาบรรยายไม่ถูกเลยค่ะ ตื่นเต้น สิ่งที่มีปัญหาของเรานั่นก็คือเราหาที่จอดรถไม่ได้เลยค่ะ และสถานที่แต่ละที่ก็ไกลมาก มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการขนของของเราค่ะ ขอส่งกำลังใจขอให้เราได้เจอที่จอดรถใกล้ๆด้วยค่ะ ขอเก็บก่อนเลยค่ะ วันนี้วารุตาขอ สามีเก็บเลยค่ะ แล้วก็ขวดนี้วารุตาขอเก็บก่อนค่ะ ไปเลยค่ะ สามีวารุตาก็จะลุยทุกคนมาลุยกับวารุตาด้วยกันค่ะอุ้ยในนู้นก็เพลงหึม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  โอ้โห วันนี้ นี่เต็มเลยค่ะ วันนี้วารุตาขอเป็นกระป๋องเป็นกระป๋องนะคะ ขอเป็นกระป๋องล้วนๆค่ะ ไปลุยกันเลย คนเยอะมาก โอ้โหวารุตาเจอขวดเยอะแยะมากมายเลยค่ะ 9 บาทจ้าขวดเต็มเยอะมาก ก็เก็บก่อนค่ะ นี่ค่ะ 3 บาท นี่อีกค่ะ 6 บาท นี่ค่ะ 3 บาท อีก 3 บาท นี่อีก 3 บาท จะรอเก็บ 9 บาทอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะมีคนเดินเก็บกันเยอะเลยค่ะ มุมนี้อีก9 บาทขอเก็บก่อนจ้า อีกค่ะ9 บาทตาให้ดูคนเยอะมากเยอะมาก มุมนี้3 บาท 3 บาท แล้วก็อีก3 บาทจ้านี่สไปรท์ อุ้ยนี่กระป๋องในเต็มเลยค่ะในถังขยะ9 บาทจ้า บาทจ้า9 บาทจ้า อุ้ยไม่รู้เก็บยังไงครับพี่น้องวันนี้วารุตา มีตั้ง9 บาท3 บาทนี่อีก3 บาทจ้า3 บาท นี่อีก3 บาทค่ะ นี่คือสถานีรถไฟนะคะนี่อีก3 บาทจ้า เก็บเลยจ้าโคโรนานี่ค่ะ6 บาทนี่อีก6 บาทจ้า นี่ค่ะอีก3 บาท อีก3 บาทเจอ9 บาทจ้า3 บาทขอแบบเล็กๆแบบนี้มุมนู้นก็มีค่ะผู้คนเยอะแยะเลยจ้า เก็บเลยจ้า นี่ค่ะมีแต่คนถือหากระป๋องทั้งนั้นเลยค่ะสามีบอกว่าเอาแต่กระป๋องนะเธออย่าไปเอาขวดมันหนัก แฟนบอกว่าเธออย่าไปเอาขวด เพราะว่าเราหิ้วหนักว่างั้นมันเต็มไปหมดเลยค่ะขวดสามีขนไปนู่นแล้วค่ะบอกว่าเธอเอาแต่กระป๋องกระป๋องนะวารุตาขอเข้าห้องน้ำก่อน ตอนนี้วารุตากำลังนั่งอยู่ที่ทอยทอยค่ะคือทุกครั้งที่มีการเล่นคอนเสิร์ตนะคะเขาจะมีห้องน้ำสาธารณะแบบนี้ไว้ให้บริการไม่ให้ผู้คนไปฉี่เรี่ยราดค่ะวารุตาวันนี้ขอใช้บริการด้วยค่ะแล้วก็เข้ามาแล้วก็เจอ9 บาทด้วยจ้าเดี๋ยวให้ดูมุมนี้เลยจ้าสามีสั่งว่าเอาแต่9 บาทนะจ๊ะเธอขวดไม่เอาจ้าอากาศท้องฟ้ามืดครึ้มแต่ผู้คนเยอะแยะมากมายเลยโอ้ คอนเสิร์ตครับพี่น้องคอนเสิร์ต มาเก็บกระป๋องกับวารุตาด้วยกันนะคะเอาแค่กระป๋องนะคะทุกคนที่มาวันนี้ก็เอาแต่กระป๋องค่ะลุยกันไปเรื่อยๆเลยค่ะพี่น้องนี่ของวารุตาเกือบเต็มถุงแล้วต้องเชื่อฟังคำสั่งของสามีเอาเฉพาะกระป๋อง ไอ้กระป๋องนะจ๊ะเธอ9 บาท9 บาทอันนี้วารุตาขอ9 บาทจากคนที่มาเก็บเขาก็เอาแต่กระป๋องค่ะเพราะว่าไม่อย่างนั้นจะหนักมากๆวารุตาจะอีกนี่ค่ะรีบเก็บเลยจ้าขวดเต็มไปหมดเลยครับพี่น้องวันนี้สามีสั่งไม่เอาขวดไม่เอาขวด9 บาทจ้าบรรยากาศวันนี้ครับพี่น้องลุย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 กันเลยจ้า เอาถุงเอาศอบมาช่วยวารุตาขนด้วยนะคะเจอนี่ค่ะขอเก็บหน่อยจ้าแกมของวันนี้ค่ะที่เล่นกันนะคะหา9 บาทไม่ได้เราก็เอา3 บาทมั้งเลยจ้า3 บาทแบบนี้นี่ค่ะ3 บาทแบบนี้5 บาทวารุตาก็เอาเลยจ้านี่วารุตาขอเก็บหน่อยจ้าเบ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 า เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับพี่น้องไม่รู้จะเก็บยังไงเลยจ้าวารุตาให้ดูนี่เจ้าหน้าที่ยัง สะสมขวดเลยค่ะขวดเต็มไปหมดเลยนี่ก็เต็มนี่ก็เต็มเลยครับพี่น้องแฟนบอกว่าอย่าเก็บอย่าเก็บนะจ๊ะเธอของวารุตาค่ะสามีขนไปส่ง3 รอบแล้วค่ะ ผู้คนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เยอะแยะเยอะแยะนู้นค่ะ วันนี้เป็นวัน Fling Open Air Werden ค่ะ ของวารุตามีบอกว่าอย่าเก็บขวดอย่าเก็บขวด ผู้คนเยอะมากเยอะมากเลยค่ะ วันนี้เขาจะจัดเจ้าหน้าที่มาเก็บขวดเพื่อที่เวลารถวิ่งไปแล้วจะได้ไม่เป็นอุปสรรคต่อล้อต่อผู้คนนะคะ เขาจะเก็บฉะนั้นเราก็เลยเก็บแต่กระป๋องอย่างเดียวเลยค่ะเลยนะคะ ว่าวันนี้วารุตาเมิน3 บาท 3 บาทจ้า ขอ 9 บาทขอ 5 บาทอย่างเดียวเลยจ้า ฝนมาแล้วครับพี่น้องวันนี้คอนเสิร์ตท่ามกลางสายฝน เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็จะมาลุ้นกันนะคะ ว่าวันนี้วารุตาเก็บขวดที่งานคอนเสิร์ตว่าวารุตาจะได้เงินกลับบ้านไปสักเท่าไหร่คะบอกได้เลยนะคะว่าวันนี้เมิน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 3 บาทเมิน3 บาทครับพี่น้อง เมินอีกแล้วเมินอีกแล้วเมินอีกแล้วมาดูในถังขยะนี่เต็มเลยครับพี่น้องเต็มเต็มเต็มเมื่อกี้วรุตาเจอน้องอีกคนที่ทำยูทูบเบอร์ด้วยกันเธอก็มาเก็บขวดมันกันใหญ่เลยค่ะงานนี้มามันกับวารุตาด้วยกันเลยค่ะ เมื่อกี้แฟนบอกว่า ฉันจะบอกเธอว่าตอนนี้รถเราเต็มอีกแล้วแล้วอย่าลืมนะคะ เต็มเฉพาะกระป๋องอย่างเดียวเลยจ้า นี่ของเพื่อนบ้านค่ะ เต็มเต็มเต็ม นี่ค่ะ เต็ม ไอ้ที่ลังตรงนี้เต็มไปหมดเลยครับพี่น้อง เต็มเต็มเต็ม ผู้คนกำลังเริ่มเบาบาง ก็เรียกว่าเข้าไปอยู่ข้างในกันเกือบหมดแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าเราคิดว่าวันนี้คอนเสิร์ตจะมีประมาณ 40,000 คนนี่คือขวดที่วรุตาเก็บแต่วรุตาต้องทิ้ง แล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่เขากำลังเก็บขวดทิ้ง ขอเมินขอเมินขอโทษด้วยนะคะสำหรับวันนี้ที่วรุตาไม่สามารถนำเอาไปได้ด้วยขอโทษจริง ๆ เลยค่ะ เสียงรถพยาบาลไปแล้วค่ะ ไม่รู้ใครเป็นอะไร แต่ให้ดูวันนี้เต็ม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 ไม่ใช่ตู้เดียวนู้นอีกตู้หนึ่งค่ะ เต็มเยอะมาก ถึงคราวที่วรุตาต้องกลับบ้านงานยังไม่ได้เริ่มเลยนะคะ สามีบอกว่าเราต้องรีบกลับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาขวดไปส่งว่าอย่างนั้น โอ้ยวรุตาอยากรอ เพราะว่าตอนนี้มีคนกำลังเดินทยอยมาเยอะมากเลยค่ะ เด็กวัยรุ่นกำลังซื้อดื่มซื้ออะไรกันมีแต่กระป๋องกระป๋องทั้งนั้นเลยค่ะ วรุตามีแก้วตัวนี้นะคะ แก้วตัวนี้จะต้องเอาไปคืนที่ข้างหน้าข้างในในงานเดี๋ยววรุตาจะไปส่งนะคะใบละ2 ยูโรวรุตาได้ 14 ยูโรเลยค่ะ ไปลุยกันเลย สามีบอกว่าวันนี้ เราจะไปส่งกระป๋องไม่ทันไม่ทันไม่เป็นไรขอให้เงินอยู่ในกำมือของเราแค่นั้นก็เป็นพอแล้วค่ะ อรุตาถามเจ้าหน้าที่แล้วบอกวันนี้ อ๋อ ค่าเข้าไม่ต้องเสียเธอเดินไปเลย ไปเอาเงินเลยว่าอย่างนั้น วรุตาเข้ามาในงานแล้วค่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่วารุตาเข้ามาในงานแบบนี้ อุ้ยเมื่อกี้ลืมเอาถุงมา นู่นคนเข้าไปอยู่ข้างในกันเต็มแล้วค่ะ น่าเชื่อว่าวารุตาจะมาได้เจองานแบบนี้คนเยอะมากเลยค่ะ หาที่ขายเบียร์ก่อนค่ะ ขายเบียร์อยู่ไหน แล้วนี่นะคะ วารุตากำลังจะบอกว่า คือเข้ามาข้างในเนี่ยวารุตาลืมเอาถุงมา คือขวดเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่เป็นไร วารุตาหาถุงแถวนี้ ไม่รู้จะมีให้วารุตาไหม คือไม่ต้องไปรอมุมไหนเลย เยอะมาก หาร้านขายเบียร์ด้วยกันค่ะ อยู่ไหน อยู่ไหน วารุตาเจอร้านแล้วค่ะ ร้านนี้เลย มีคนถือแบบวารุตาด้วย อย่างนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ วารุตาจะได้ค่ากระป๋องนี้สักเท่าไหร่ ผิดร้านค่ะ ผิดร้าน ร้านนี้ค่ะ เขาบอกว่าเธอมาทำอะไร ร้านฉัน ร้านฉันขายแฮมเบอร์เกอร์ บอกวารุตาจะมากดของไม่ใช่ เธอไปทางโน้นเลยจ้า โน้นค่ะ คนยืนยาวเหยียดกันไปเลย เมื่อกี้ไปขอลังเขามาค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปใส่ขวดพลาสติก เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าวารุตาจะได้ค่ะกระป๋องนี้สักเท่าไหร่มาแล้วครับพี่น้อง 14 ยูโรงานเบาๆ แต่ได้เงินอย่างงามเลยจ้า นี่ไม่รู้ร้านไหน วารุตาขอเก็บอีกแล้วจ้า มันก็ใหญ่เลยค่ะงานนี้ เดี๋ยววารุตาให้ดูเวทีนะคะ เวทีอยู่ข้างหน้ามุมนู้นเลยค่ะ เพลงมาแล้วครับพี่น้อง เพลงมาแล้ว กลับบ้านแล้วค่ะ วันนี้ของก็ไม่ได้ไปส่ง เพราะว่ามันเลยเวลาห้างปิดแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่า ตอนออกให้เธอออกไปอีกทางนึง อย่าออกมาทางนี้ วารุตาก็นี่ค่ะ ทางนี้เลย มุมข้างหน้านี้นั่นคือคนที่มาพักแคมปิ้งอยู่ที่นี่ ออกทางนี้กันเลยค่ะ มุมนี้ห้องน้ำนะคะ ได้มาอีกแล้วครับพี่น้อง 12 ยูโร เมื่อกี้คิดว่าจะกลับบ้านไปเจอแก้วไม้อีกแล้วก็เลยเอาไปคืนได้มาอีกแล้ว 12 ยูโรจ้า จากบ่ายยันมืด ชีวิตของวารุตาวันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ไปเดินเจอสามี สามีบอกว่าเธอเจอแก้วอีก2ใบไปเอาไปคืนอีกรอบหนึ่ง คือวารุตาคืนจนแบบโอ้ยน่าจะได้อยู่ที่ประมาณ 30 ยูโรแล้วนะคะ แค่คืนแก้วอย่างเดียวเพราะแก้วใบเดียวนี้นะคะ ใบละ 80 บาท 2 ใบนี่ก็คือ 160 บาทค่ะ รวยอื้อรวยซ้ากันเลยจ้า จากฟ้าสว่างจนฟ้ามืดแล้วค่ะได้มาอีกแล้วครับพี่น้องแค่ แก้วอย่างเดียววารุตาวันนี้ก็รวยแล้วจ้า รวยแล้วจ้า 6 ชั่วโมงที่วารุตาเดินเก็บขวดแล้วไม่ได้ดื่มน้ำเจ้าหน้าที่นะคะเขามีน้ำดื่มให้ที่นี่ค่ะเขาบอกว่าอย่าล้างมือไว้สำหรับดื่มเท่านั้นวารุตาขอดื่มน้ำแป๊บค่ะ ได้ดื่มน้ำได้เอาน้ำลูบหน้าสดชื่นขึ้นมาหน่อยแล้วค่ะ เจออีกแล้วครับพี่น้อง 4 ยูโรรีบเอาไปคืนก่อนค่ะ ผู้คนกำลังกลับบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยววรุตาจะเอาแก้วไปคืนอีก ตอนนี้ได้มาอีก 5 ใบ นั่นก็คือ 10 ยูโร 300 กว่าบาท ใบละ 80 บาท ผู้คนเยอะแยะมากมายกำลังทยอยกันคืนแก้วค่ะ เยอะมาก เยอะมาก นี่ค่ะวรุตาจะเข้าแถวมุมไหน โอ้เข้าแถวมุมนี้ ได้มาอีกแล้วครับพี่น้อง 10 ยูโรครับท่าน 10 ยูโรจ้าวารุตาไม่รวยวันนี้จะไปรวยวันไหนจะเนี้ยบรรยากาศเลิกงานแล้วค่ะ เลิกงานแล้วตำรวจกันเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่คือสามีกำลังหิ้ว นี่ของเราค่ะ ไปกันค่ะ วารุตาอยู่ที่เมืองแวเดนนะคะ นู่นสามีหิ้วไปนู่นแล้วค่ะ ชายหนุ่มวันนี้อยู่กับวารุตาแบบเต็มที่กันเลยค่ะเจอกระป๋องระหว่างทางเต็มแล้วก็ยังเก็บค่ะ พระจันทร์วันนี้ช่างสวยงามเหลือเกินเหมือนกับวารุตาที่วันนี้ได้กระป๋องกลับบ้าน เต็มรถไปหมดเลยค่ะ เสียดายบรรยากาศมันมืด วารุตาไม่สามารถที่จะถ่ายให้ดูได้ เดี๋ยวรอคลิปวันที่วารุตาไปเอากระป๋องไปคืน เดี๋ยวมาลุ้นกันด้วยกันนะคะ ว่าวารุตาจะได้สักเท่าไหร่วันนี้ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ